นั้นนะแต่ทุกคนดูนี่คือลักษณะของเฟืองเนี่ยที่มีการใช้งานแบบโหดๆหนักๆมาแล้ว 7 เดือนนะทุกคนนะสวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้พบกับผม theโต้งทำดีอีกแล้วนะวันนี้theโต้งทำดีเนี่ย มีเรื่องราวข่าวสารจะมา insight ทุกคน insight นี่เลย จะมา insight แต่อันดับแรกนะ ขณะเนี้ยที่ทุกคนได้ฟังอยู่เนี่ยผมใช้ไมค์ตัวนี้นะไมค์โบย่า ราคาไม่แพงเลยทุกคนมันจะทำให้เสียงคุณคุณภาพดีหรือตลอดทั้งคลิปนี้คือใช้จากไมค์โบย่าตัวนี้นะทุกคนนะใครสนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคือ ผลิตภัณฑ์ของ Tanzu นะทุกคน เครื่องใช้ไฟฟ้า ผมใช้งานมันมาในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าใครที่ยังลังเลอยู่ผมก็จะพาทุกคนมาเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกเนาะเพื่อช่วยในการตัดสินใจให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้งานสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของ Tanzu ให้มากขึ้นไปอีกโอเค ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นหินเจียไร้สายนะทุกคนนะของ Tanzu นะ4 นิ้วนะผมพาทุกคนมา inside นี่พอเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะทุกคนชำแหละให้ดู เนี่ยผมเปิดให้ทุกคนดูนะภายในก็จะเป็นแบบนี้ เอาทีละส่วนเนาะ ส่วนตัวนี้ก่อน ดูนี่นะทุกคนนะ ผมมาดูความหนาของวัสดุของเขานะ ภายในของเขาตัวนี้จะเป็นตัว เป็น ABS นะเป็นพลาสติก ABS ดูเขาเคลือบมาอย่างดีเลยนะทุกคนเนี่ย เป็น ABS ทั้งหมดเลยส่วนแล้วก็จะมีตรงนี้นะที่เห็นเป็นสีดำๆเนี่ย ตรงเนี้ยคือยาง เนี่ยก็จะมีความหนาเขาไม่ได้แปะมาเฉยๆนะ สังเกตไหมว่าเขาจะมีในส่วนของยางเนี่ยฝังลงมาในเนื้อด้วย นี่ตามนี้เห็นไหมที่เป็นจุดๆนี่คือ มันเป็นเนื้อยางที่เขาฝังลงมาเพื่อให้มันล็อกอยู่อย่างเงี้ยคือไม่ได้เอามาแปะแต่ล็อกอยู่แบบจริงๆเลย เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูนะทุกคนนะ ตัวยางตัวนี้นะ 1.5 มิล โดยประมาณ นี่ขอบยางตรงนี้ หนา 1.5 มิล นี่ขอบนี้ แล้วก็จะมีฝังลึกลงมาส่วนพลาสติก ABS ตรงเนี้ย ก็มีความหนา อยู่ที่ประมาณ ผมวัดตรงไหนดีวัดตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้จะหนาประมาณ4 มิลนะทุกคนนะข้างบนเนี่ยหนาประมาณ4 มิล ส่วนด้านล่าง ตรงนี้ก็หนาประมาณ3 มิล แต่ละส่วนมันก็หนาไม่เท่ากันเนาะ ตรงนี้ก็หนาประมาณ มิลกว่า มันอยู่ที่ว่าตำแหน่งไหนจะรับแรงมากแรงน้อยเนาะ นี่ในส่วนของ ฝาประกบอีกฝั่งหนึ่งเขานะ ลักษณะก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวต่างๆเนาะทุกคนเนาะภายใน คือใครที่กำลังกังวลอยู่ว่า จะมีอะไหล่ขายไหมอ่ะผมเช็คให้ทุกคนแล้วนะ ตัวนี้มีขาย ตัวนี้มีขายตัวนี้ก็มีขาย ตัวแผงบอร์ดตรงนี้ก็มีขาย ตัวนี้ก็มีขายมาเป็นชุดเลยก็มี อันนี้ก็จะเป็นแผงบอร์ด ควบคุมของเขาทั้งชาร์จแล้วก็ ปล่อยกระแสเนาะ พันอะไรต่างๆอันนี้เป็นสวิตช์ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะทุกคนนี่ทองแดงแท้ เจ๋วๆเอ๊ะผมขอวัดทองแดงนิดหนึ่ง ทองแดงหนามิลหนึ่ง เส้นทองแดงหนา1 มิล 1 2 3 4 5 6 6 ขดทุกคน มอเตอร์ใหญ่พอสมควรเลยนะกำลังไฟแรงพอสมควรเลย นี่แหละคือภายในของตัว หินเจียไร้สายนะทุกคนนะของ Tanzu นี่ แจ๋ว มาดูตัวต่อไป ต่อไปจะเป็นหัวเขานะ ตัวนี้จะเป็นตัวโรเตอร์ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวโรเตอร์อันนี้จะเป็นแบริ่งแล้วก็จะมีแบริ่งล็อกฝั่งนี้ เป็นหัวของหินเจียภายในของเขา ใครที่แบบว่าใช้ไปเกิน1 ปีแล้วนะเกินระยะประกันแล้วเนี่ยเราอยากจะรื้อซ่อมเองทำเองเนี่ยได้หมดนะหรือใครไม่สะดวกในการที่จะซ่อมเองก็ สามารถที่จะส่งมาให้ผมดูให้ได้ผมดูให้ได้อ่ะเรามาดูตัวนี้คือเฟืองของเขานะมันจะประกบอยู่อย่างนี้นะเนี่ยมันจะอยู่ข้างในอย่างนี้ อันนี้คือเฟืองที่ มีการใช้งานมาแล้ว ประมาณ7 เดือนนะทุกคน แล้วใช้งานแบบหนักๆโหดๆเลยนะ ทุกคนดูลักษณะของเฟืองนะที่ใช้งานมาแล้ว7 เดือน คือผมยังไม่เห็นมันสึกเลยนะ เอาจริงๆมันชุบแข็งมามันเป็นเฟืองที่ชุบแข็งมานะทุกคนเนี่ยผมยังไม่เห็นมันสึกตรงไหนเลยเนี่ยเห็นไหม ทุกคน ดูช่วยผมหน่อย เนี่ย7 เดือนนะทุกคนแล้วใช้งานแบบหนักๆด้วย ของเจ้าของของเขาเนี่ยของคนเนี้ยที่เขาส่งมาหาผมเนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมางานไฟฟ้าแล้วเขาจะต้องลุยงานเกี่ยวกับเรื่อง งานต่างๆเกี่ยวกับปาดปูนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องใช้งานมันหนักมากอ่ะผมบอกเลย ดูเฟืองด้านใน ผมก็ยังไม่เห็นมันสึกเลยนะเนี่ย เห็นไหมทุกคนดูไปด้วยกัน ก็ยังโอเคอ่ะ คือแบบ7 เดือนโอ้โหแสดงว่า มันแข็งแรงมากเลยทุกคนผมบอกเลยว่ามันแข็งแรงมากอะ แต่ปัญหาที่ถามว่าปัญหาที่มันเกิดเนาะทำไมถึงได้รื้อแล้วกัน คือมันอย่างที่บอกอาชีพของเขาคือเป็นอาชีพช่างไฟ แล้วเขาจะต้องใช้หินเจียตัวเนี้ย ปาดปูนปาดอะไรทั้งหลายเนี่ยเสร็จแล้วคราวเนี้ยมันเปิดไม่ติด ผมก็เลยมารื้อ ปัญหามันเกิดก็คือว่าไอ้สวิตช์ตัวเนี้ย มันเสียมันไม่ใช่เสียหรอกมันมีหน้า contact พอเวลาเราเปิดเข้าไปเนี่ยมันมีหน้า contact แล้วไอ้ผงฝุ่นปูนทั้งหลายมันเข้ามาในนี้ มันเข้ามาในนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมแค่แกะมันออกมาแล้วก็เอาสเปรย์ contact cleaner เนี่ยสเปรย์ contact cleaner เนี่ย ล้าง ฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแต่ก่อนหน้านี้มันจะกดแบบเข้าออกยากๆอันนี้ก็โอเคกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมปกติ ก็ถือโอกาสมา inside ให้ทุกคนดูเลยเปิดให้ทุกคนดูเลยอธิบายให้เห็นข้างในเผื่อเป็นแนวทางแบบ ให้เพื่อนๆ ใครที่แบบอยากจะทำเองอยากจะรื้อดูก็สามารถที่จะรื้อดูเองได้ข้างในก็มีอยู่แค่นี้ มั่นใจได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Tanzu ทุกคน ผมไม่ได้อวยขนาดดูดิ นะเห็นไหม ยังไม่สึกเลยอ่ะเนี่ยลูกปืนก็ไม่หอน เนี่ยดูเห็นไหม เห็นทุกคนดูดินะเห็นร่องรอยการใช้งานไหมหนักๆเลยโหดๆเลย ดูดิ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่ ชอบสายนี้ชอบแบบนี้อยากลื้อดู ยังไงต้องขอบคุณทุกคนนะที่ ดู theโต้งมาจนถึงช่วงนี้ theโต้งต้องขอกล่าวคำว่า theโต้งทำดีขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนนะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยจะได้ทำคลิปนำเสนอให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวผมแปะตะกร้าให้นะถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้ โอเคครับขอบคุณครับ